สวัสดีค่ะ กัดนะคะ วันนี้กัดจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งให้ทุกคนได้รู้นะคะ ซึ่งก็คือเป็นครีมทับทิมที่อยู่ใน Lazada นะคะ กัดซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะคะ มันจะได้มา ห้า ชิ้น แต่ว่า กัดได้มาแค่ สาม ชิ้นนะคะ เพราะว่าทางร้านส่งมาให้แค่ สาม ชิ้นค่ะ นี่นะคะทุกคนจะเป็นครีมตัวนี้ค่ะ เป็นครีมทับทิมนะคะ กัดจะได้เป็นเซรั่ม เป็นโฟม แล้วก็เป็นครีมทามานะคะ แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือกัดเป็นสิวใช่ปะแล้วทีเนี้ยกัดได้ตัวนี้มาลองใช้ ซึ่งมันใช้ดีมากๆ คือแบบ กัดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของยี่ห้ออะไรนะคะเนี่ยค่ะ ราคามันอะถูกมากๆเลยนะคะ กัดก็ไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เนาะ ก็เลยแบบลองซื้อมาใช้ดู ซึ่งตรงเนี้ยกัดเนี่ยเป็นสิว ตัวเนี้ยมันอันนี้แล้วอะมันแห้งแล้วก็แบบสิวมันก็หลุดไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่ามันก็โอเคนะในราคาที่ถูกแบบนี้ค่ะ ตัวโฟมล้างหน้าของเขาเนี่ยก็ถือว่าล้างสะอาดนะคะ แล้วก็มีกลิ่นทับทิมอ่อนๆค่ะ ส่วนตัวสองตัวนี้นะคะ กั๊กก็รู้สึกว่ามันก็ไม่หนักหน้าเกินไปนะคะ ก็โอเคสบายผิวอยู่ค่ะ กั๊กก็จะทาในตอนกลางคืนนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าครีมตัวนี้มันจะดีหรือเปล่า กั๊กก็จะลองทาให้ทุกคนดูนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
กัดก็จะลองตัวนี้ก่อนนะคะ เป็นเซรั่มที่มีกลิ่นยาอ่อนๆนะคะ จากนั้นกัดก็จะใช้ตัวเซรั่มนะคะ ทาลงไปค่ะ
Purchase your tracks today.
ตบท้ายด้วยครีมนะคะ ครีมคือจะมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ ส่วนตัวแล้วกัดใช้แล้วไม่มีอาการแพ้ใดๆนะคะ ทั้งรอยสิวรอยอะไรก็หายเร็วด้วยค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ